ปั้นข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆคุยแจ่วบักเขือ ซดต้มปลาแซ่บๆนะครับพี่น้องมาคำแรกแซ่บๆนำกันครับพี่น้องคุยคำใหญ่ๆให้ปากกันนะโอ้โห อื้อหือ มาครับพี่น้องมามื้อนี้ มากินข้าวนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับมื้อนี้พี่น้องนี่ มื้อนี้ตำแจ่วบักเขือนะครับ พี่น้อง ผักกับผักแกมก็บ่มีหยังนี่ยอดบักกอก สองสามยอดพี่น้องเอ้ย พอได้กินกับเอ้า กับนี่พี่น้องเอ้ย ต้มยำปลานิลแซ่บๆนะครับ พี่น้อง มากินข้าวนำกันครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นั่งในสวนคือเก่าแล้วพี่น้อง ปั้นข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆคุยแจ่วบักเขือ ซดต้มปลาแซ่บๆนะครับ พี่น้องมา คำแรกแซ่บๆนำกันครับพี่น้องคุยคำใหญ่ๆให้ปากกันนะ โอ้โห อื้อหือ ซดต้มยำปลานิลพี่น้อง อืม โอ้โหนี่พี่น้องมึงตอนปลานิลอย่าป้าโถ ใส่เข้าไปใหญ่สด เอาพุงมันใส่ปากกันนะพี่น้อง อืม อืม นัวเป็นจังได คือเก่าแล้วพี่น้องยามกินข้าวยามใดก็เทิงรถกับข้าวเทิงเสียงเครื่องบิน อื้อหือคุยแจ่วบักเขือคำใหญ่ๆกันบาดพี่น้องโอ้โห อื้อหือ ยอดบักกอกอ่อนๆ เข้ากันดีขนาดกับแจ่วบักเขือ หรือซุปบักเขือหรือว่าเนียนบักเขือนั่นล่ะพี่น้อง อื้อหือ ต้มปลา ต้มปลานิลแซ่บๆ อื้อหือ โอ้ยฟังเสียงพี่น้องซดน้ำมันร้อน อื้อหือ ฮ้อนแต่ตอนต้มใหม่เลยพี่น้องเอ้ยฮ้อนตอนซดนี่ก็เย็นแล้วล่ะ ซดกำลังดีซดกำลังง่าย ฮ้อนหลายเดี๋ยวปากพอง โอ้ย ได้กินอีสานอีสานแซ่บๆนี่แหละพี่น้องไง อื้อหือ จัดเข้าคำใหญ่ๆบอกเลยคำเดียวว่าแซ่บพี่น้องเลย อื้อหือ คลิปก่อนกิน ตำบักถั่ว ปิ้งปลาตะเพียน อย่ากลางหลายจังหน่อย มื้อนี้ก็อยู่กับปลาอีกพี่น้องเลย ก็เป็นปลานิล ต้มยำใส่ มะขามเปียกสมไปลอยไปลอยนะครับพี่น้องเลยเห็นบ่มะขามเปียก นี่พี่น้องมะขามเปียกเนาะ สดน้ำไปเลย อื้อหือ นัวแซ่บ คำคนเดียวครับไม่ไง คุยแจ่วบักเขือหรือว่าซุปบักเขือเฮานี่ล่ะ หรือว่าเนียนบักเขือเฮานี่พี่น้อง อย่า โอ้คำเป็นใหญ่เลย อื้อหือ แกมกับยอดบักกอกกันก่อน อื้อหือเนี่ยครับพี่น้องมันแซ่บครับ เหมือนสดน้ำต้มปลาแซ่บๆมัน โอ้ย อ่าสุดยอดเถิงพี่น้องไง นั่งกินข้าวเย็นๆนะครับพี่น้องอากาศกำลังดีลมเย็นๆในสวน อื้อหือ ข้าวเหนียวข้าวมีไง คุยซุปบักเขือคุยแจ่วบักเขือ สดต้มปลามันพี่น้องเอ้ยบอกแล้ว เมนูคู่กันอีกแล้ว อื้อหือ ว้าย นัวดีครับ ไปพี่น้องฟังยอดเสียงเครื่องบิน อื้อหือ กลางพี่น้อง อ้ามึงย่อมดกคักพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวมื้อหน้าพากินมึงย่อมอีก มื้อนี้กินข้าวซะกันพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันซะกันมื้อนี้ คำข้าวเหนียวคำใหญ่ๆคือเก่า อื้อหือ ยอดบักกอกสม อืม โอ้ย นัวแซ่บ มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อครับ เดี๋ยวนี้หาบะบะส่วน มากินข้าวแซ่บๆเหมือนกันครับ อื้อหือ อืม อืม อ๋อแค่นี้ครับพี่น้อง อ๋อ โอ้ย นัวดีครับพี่น้องเลย อ่ะอีกจักปั่นกันนะพี่น้องเบิดเข้าไปปั่นหนึ่งกันเด้อ พอดีอิ่มพอดีแซ่บพี่น้องเอ้ยสองปั่นพอดีอิ่ม อ่า แซ่บคักต้มปลาก็ได้พี่น้องเอ้ย อืม แจ่วบักเขือนี่ก็แซ่บ อืม แจ่วบักกอกจนปรุงมาท่านพี่น้อง กินของน้ำเดือครับ มันมีปนมีอย่างก็เก็บยำบักกอกมา ปรุงน้ำหมูมาท่าน สุดต้มปลา อืม อ่าแซ่บคักอีหลีพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เมนูอีสานบ้านเฮา ซุปบักเขือแจ่วบักเขือ แกงปลาต้มปลานะครับพี่น้อง อืม ข้าวเหนียวครับไม่ใหญ่คุย นะครับพี่น้อง ก็สำหรับคนที่มาคลิปแบบนี้นะครับ น่ากินบ้านๆ มาช่วยพี่น้องกินข้าว อือหือ ก็ฝากกดติดตามกด ไลค์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ กันเลยนะครับพี่น้อง อืม ต้มปลานิลกินยามใดก็แซ่บพี่น้องเอ้ย อันยามนี้คิดฮอดบ้านนอกคิดฮอดทุ่งนาดอกติ้วคือสิมี แกงใส่ดอกติ้วโอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย อื้อหือ สุดยอด เอาคำสุดท้ายพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ ให้มีใหญ่ เพื่อคนดูทุกคน อือหือ คำใหญ่คุยแจ่วบักเขือจะบาดกันนะ โอ้โห จัดไปบัดนี้ อื้อหือ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย กดน้ำรองคอมา จัดแก้งเขา อื้อหือ โอ้ย สุดยอด อ่า แซ่บครับพี่น้องเอ้ย อ่าไปพบกันใหม่ครับคลิปหน้า อี พี หน้านะครับพี่น้องมื้อนี้ แซ่บไปเลย เมนูบ้านๆ ซุปบักเขือ หรือว่าแจ่วบักเขือหรือว่าเนียนบักเขือ กะ ต้มยำปลานิล หรือจะแกงปลานิลหรือหยังก็ได้ครับพี่น้องเอ้ย เมนูเข้ากันจังได๋ก็แซ่บนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่รับชมคลิปของแซมพ่อบ้านอินดี้จนจบนะครับ โอ้แซ่บ